我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，你留下你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。
每天都需要你的。
สวัสดีค่ะ มาออกกำลังกายกับเปรี้ยวกันในยามเช้าๆแบบนี้นะคะ ก่อนออกกำลังกายนะคะ ต้องวอร์มยืดเหยียด เหมือนเต้นเลยค่ะ อ่า บอกส่งสัญญาณเป็นการส่งสัญญาณนะคะว่าอะไรแล้วนะแชร์ด้วยนะคะ นี่ค่ะจะไปห้าแคปเลยผู้ชาย ใช่ค่ะเบาๆนะคะ อ่ะยืดกัน ยืดกันเลยจ้ะ ไป ไปสิบห้า สาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบ ห้าหนึ่ง สองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบ ไป กินน้ำ ไปประมาณมันกับลำโพงแตกๆนะคะจนลำโพงไม่ได้แตกนะคะอาจจะเป็นกับ YouTube นะ อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไปต่อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะวน วนสรุป มาที่เดิม เอาไปเรื่อยเอาไปเรื่อย ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค อ่ะขวาบ้างขวาบ้าง ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สุดยอด อ่าจะเป็นท่านี้ ไม่ลืม ไม่ลืม ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าและสิบ มาเราขึ้นมา ออกกำลังกาย เร็วหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ มาเอาข้างๆนะคะเอาสิบครั้งสามเซตนะคะ วนๆไป ไปหนึ่งสองเกร็งเลยนะคะสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอ้โห ยอด หากระสุนของเราออกนี่แล้วค่ะ มา ด้านซ้ายนะคะสิบครั้งปฏิบัติหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มัน สุดยอดจริงๆ สุดยอดนะคะ ป่ะ เซตที่สองนะคะ ท่าไอ้สี่ ไปขวาหนึ่งสองเกร็งนะคะสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พุงพุงมาพุงหายตูดมานมยังอยู่ ยังอยู่ไม่ได้ไปไหนหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและสิบ เซตที่สองละ เหลืออีกหนึ่งท่านี้และอีกหนึ่งเซต แล้วก็ไปท่าต่อไป เสร็จแล้วนะคะออกกำลังกายเสร็จแล้วอย่าลืม ยืดเหยียดคลายกล้ามเนื้อนะจ๊ะไม่งั้นจะปวด ไปต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ ด้านซ้ายท่านี้เซตสุดท้ายแล้วจ้า ยังไม่ออกกำลังกายรีบลุกขึ้นมา เร็ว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  มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เหมือนเต้นอยู่หน้าผับเลยเนี่ย ไป ท่าต่อไปนะคะสิบครั้งนะคะสามเซตขาดไม่ได้เลยท่านี้นะคะ เอาท่านี้นะคะ เท้าเอว นะคะ ยืนกางขาให้ขนานกับหัวไหล่นะคะหัวไหล่ เท้าเอว เตรียมตัว ไปก้าวขาหลังออกหนึ่งข้าง ไปห้าเท้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบ แค่นี้ก็เหงื่อไหลแล้วนะจ๊ะ เราออก ออกสายเดี๋ยวเดี๋ยวดำนะคะแดดออกอันนี้เวลานี้ถือว่าดี อ้าวหนึ่ง สอง สามสี่ ได้ได้เวลาตื่นนะคะได้เวลาตื่น ห้า หกเจ็ด แปด เก้าสิบโอ้รู้แล้วว่าลืมอะไรนะคะเอาผ้าไปวางไว้นะคะแต่ลืม เหงื่อมาละเหงื่อมาแล้ว ไปสาม เราอย่าไปรีรอเซตที่สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค เซตที่สอง ท่าที่ ห้าหรือเปล่า แกงทำไมนี่แม่ ว้าววันนี้ก็กินแกงมากินที่แม่จ้ะ ไปท่าที่สาม เออเซตที่สาม สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ มา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เซตที่สามเสร็จแล้ว อ้าวสวัสดีค่ะ มาเองกันไหมคะสวัสดีสวัสดีค่ะ แม่เอ็ม มา มาออกกำลังกายด้วยกันค่ะ ไป ท่าเราได้นะคะสิบครั้ง สิบครั้ง สามเซต ไป ไปเลยขาดไม่ได้ ขวากันแหละไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเหนื่อยไหมเหนื่อย พี่ตี สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้ค่ะพี่ตีก่อนพี่ตี สวัสดีค่ะ ต้องข่าวเมื่อเช้าพี่ตีได้เมนไหมคะหนูไม่เห็น หัวใจก็ร้ายค่ะคุณแค่ แหม มาเจอท่าสควอตกระโดดเมื่อกี้นี้นะคะ หอบ หอบค่ะ เปลี่ยนเวลานะคะเราออกกำลังคืนเราเช้านะคะวิวสวยกว่า หอบแห้งๆค่ะไปต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ด แปด เก้าสิบรู้สึกว่าจะอื่นๆคุณแม่ยืนกำกับอยู่ค่ะไม่เจอวันนี้ตังก็ไม่พอด้วยจ้ะ โอ้โห ออกแห้งๆเลยค่ะ สุดยอด ฝืดเลยพอเซตที่สามเริ่มฝืดแล้วค่ะเซตที่สองเริ่มฝืดเซตที่สามจะไหวไหม มาลุ้นกัน หุ่นเรานะคะหุ่นเปรี้ยวนะ จะดูอ้วน หรือว่าจะดูผอมนะคะวิธีการแต่งตัวทั้งนั้นเลย มันอยู่คนเดียวใครขับรถผ่านไปผ่านมา ปิดตาไว้ค่ะ มองไม่เห็น เรามองไม่เห็นเขา น่าสนุกแค่แบบเดียว มาหาแม่เอ็มสนุกค่ะสนุก เราเป็นสาย entertain ค่ะ ไปไป เราจะพูดแล้วนะคะขอช้าๆแล้วกันนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแรกแรกนี่พี่จังเจ็ดเอาใหม่เจ็ด แปด แปด เก้า สิบ แรกๆนี่ฟิตคอน หลังๆฝืด อย่าหยุดอย่าหยุดเหงื่อหลังออก วันนี้จัดสุดไปจัดโปรตีนขึ้นไปห้าแก๊ป หันไปทางปากแล้วตอนนี้ แขนเรียวแขนเรียว ไป อันนี้ท่าเต้นนะคะไม่ออกกำลังกายนะคะ เต้นไปเลย ขาเรียวสู้ได้เราลองเจ็บหัวเข่านะ ใครเจ็บหัวเข่า ไม่แนะนำ อันไหนอันหน้าแม่อยากเต้นด้วยมาจ้ามาตรงนี้เลยจ้า ค้างไว้ค้างไว้ ขาในขาในนิดเดียวพอนะคะร้าวนะคะร้าว พักพักยกพักยกค่ะ อันนี้มาต่อเนื่องแล้วนะคะกี่นาทีแล้วเนี่ย อ่ะหมุนเอว มามันอยู่คนเดียว แม่ก็นั่งดูคิดเลยลูกจะอายเปล่า แล้วก็เขินไปแล้วเนี่ยอยากออกได้ก็มาตรงนี้แล้วจ้ะจะได้มีมือ แจ๋วแม่แจ๋วแม่ ไม่ต้องอายถึงขนาดนี้แล้วไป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 นั่งเข้าบ้านนะคะแม่ก็จะไปดูละพันกันค่ะ โอ้โห เหงื่อมาเต็ม ยอด สุดยอดมาก อย่าตายหมดแน่ๆค่ะตรงนี้ ไป ไป จะพอแล้วนะคะ เอาแค่วันละนิดวันละหน่อย มีการกินเราแล้วด้วยค่ะต่อไปนี้ พี่ตุ๊กตาสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะให้ท่าประจำพี่ตุ๊กตานะคะพี่ตุ๊กตาสวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตาสวัสดีค่ะ มีท่าประจำด้วยนะคะสวัสดีค่ะต้องมีท่า ตัวแกเล็กลงนะสู้ค่ะพี่ เป็นการใส่ชุดด้วยนะคะ วันนี้ใส่รัดรูปนิดนึงนะคะก็จะเห็นสัดส่วนปริมาคืนแต่วันไหนนะคะ ไม่ไม่อยากแต่งตัวนะคะก็ใส่เสื้อผ้าปกตินะคะแล้วก็จะอ้วนกระดืออันหลาดเพื่อหนึ่งอ่างนะคะ พริ้วพริ้ว ไม่ได้ค่ะเพราะเราเป็นนักเต้นเก่านะคะนักเต้นสายแดนนะคะเก่านะคะ มีคนชมอาการก็จะประมาณนี้ค่ะ เป็นนักเต้นเก่านะคะ แต่นักเต้นหน้าฮานค่ะไม่ใช่แดนเซอร์นะคะนักเต้นหน้าฮาน มีคนชมก็จะประมาณนี้ค่ะ โชว์โชว์ อยากพิวเหมือนเปรี้ยวนะคะ อาจจะเช้านี้ห้าค่ะ ฮู้เหงื่อออกซิกๆค่ะ ต่อไปก็เต้นได้เลยค่ะ เต้นก็คือการออกกำลังกายที่ดี จดจวดสักบทเพลง จดจวดเพลงอะไรคะ ไม่ด่าค่ะแม่จะด่าค่ะ แม่จะด่าค่ะ ซ้อมไหมคะ ต้องค่ะแบบไปที่อื่นนะคะแอลกอฮอล์ต้องริซึมก่อนถึงจะเต้นออกนะคะแต่ว่าออกกำลังกายนะคะต้องเหงื่อริซึมก่อนนะคะเหงื่อซึมก่อน ชอบชอบนมแม่เปรี้ยว ไม่มีรสอะรส จะบอกเคล็ดลับนะคะ ในการ นมใหญ่อย่างนี้นะคะ นะคะเงินกำพันนั่นแหละไม่ไม่กำพันก็ใหญ่ ถึงแม้ไม่ใหญ่นะคะแต่ทำยังไงไม่ไม่ให้มันยานนะคะก็คือการออกกำลังกายแล้วก็กินโปรตีนแล้วก็ออกกำลังกายให้มันกระชับมันก็จะไม่ย้วยไม่ยานนะคะกินพัดพัดก็ช่วยทำให้หน้าอกฟูและก็เต่งตึงได้ค่ะท่าท่าที่ทำให้หน้าอกฟูนะคะท่านี้ได้หลังด้วยนะคะทางนี้ก็ได้ นะคะไปบริหารหน้าอกนะคะมันจะได้เต่งตึงค่ะ กระตุกก็เริ่มลดแล้วนะคะ สุดยอด อันนี้คือเหงื่อ ป่ะยืด ยืดแล้วก็จะไปหาซักผ้าไปจัดร้านแล้วก็ไปอาบน้ำมาให้พร้อมนะคะไม่ไลฟ์ตอนคืนเลยนะคะไลฟ์ตอนเช้าช่วงเวลานี้นะคะจะไลฟ์ทุกๆวันในเพจนะคะไม่ไลฟ์ในเฟซแล้วนะคะ เดี๋ยวจะตัดไปลงในเฟซนะคะ ยืดค่ะ จ้า เหงื่อเยอะมากแล้วก็จะไปหากวาดบ้านถูบ้านต่ออีก ยืดให้ให้ได้นะคะเดี๋ยวจะปวด เห็นตัวตัวใหญ่ๆเนี้ยช่วยไม่หย่อนนะคะช่วยไม่ฟังนะคะ ไอ้จะช่วงกำลังเนี้ยนะคะ ไปแม่เอ็มเอาไปสิชมเหงื่อ ผมเปียกมาแล้วค่ะ แม่เอ็มไปไปก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะที่มาดูเปรี้ยวตลาดแตก แล้วมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิมนะคะประมาณหนึ่งโมงกว่าๆนะคะในเพจเปรี้ยวตลาดแตก แล้ววันนี้นะคะเปรี้ยวก็ขออนุญาต ลา ทุกคน ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เปรี้ยวตลาดแตกคนนี้ด้วยนะคะ